ชื่อปาด อายุสิบสองครับ
ทำยังไงถึงได้มา
แม่จ้างมาครับ
มีเปอร์เซ็นต์นี่ไปคุยกันข้างหลังนะเท่าไหร่เนี่ย
อะไรนะครับ
แบ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ อืม
ครับ
อ้าวว่าไปมาแล้วเป็นยังไงวันแรก
วันแรกก็มาแล้ว ปฏิบัติก็เหนื่อยมาก เพราะว่า ไม่เคยเดินจงกรมแบบ นานประมาณห้าหกชั่วโมงขนาดนี้ แล้วก็แบบแทบไม่ได้พักเลยก็เหนื่อยมากวันแรกก็ ไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่ อารมณ์ยังไม่ค่อยโผล่มา ส่วนวันที่สองก็ติด คิดอย่างอื่นบ้าง คิด หิวข้าว อยากเล่นเกมอะไรประมาณนี้ ก็แบบพยายามตัดออกให้ได้ แล้วก็วันที่สามก็ มีเหมือนเดิมเลย ก็เดินไปเหมือนเดิมก็เมื่อยเหมือนเดิมคิด คิดถึงข้าว อยากกินข้าว คิดถึงเกม อะไรประมาณนี้ก็แบบพยายาม ตัดมันออกเท่าที่ทำได้ บางครั้งก็ หลงไปบ้างอะไรประมาณนี้ วันที่สี่ วันที่สี่จำได้น่าจะ ติดอารมณ์ คุณลุง ในห้องพักคนหนึ่ง
มันเป็นยังไงติดอารมณ์เนี่ยมันเป็นยังไง
โมโห
อ๋อนี่คือโมโหนะโมโหเรื่องอะไรเอ่ยเอาเล่าให้เขาฟังหน่อย
เอ่อ เรื่อง
เอา
เรื่อง
สารรูปออกมาสารรูปออกมาทำอะไรกับเขาเขาถึงนึกถึงโมโหเขา
คุยกัน
อ่าใครคุยครับ <laughs>
คุยกับ
อ้าว
พี่
เหตุปัจจัยมันเป็นอย่างนี้นี่เองลุงเขาว่ายังไง
ใช่ ลุงเขาบอกว่า ถ้าจะคุยไปคุยข้างนอก ก็เลยติดอารมณ์มา โมโหอะไรประมาณนี้
เห็นมันเลยเหรอ
อะไรนะครับ
เห็นมันเลยว่าเป็นตัวโมโหเลยเหรอ
ใช่ ไฟลุกเลย
โอ้เป็นขนาดนั้นเลย โอ้ เอาแล้วทำยังไงต่อครับเห็นเป็นไฟลุกเลยร้อนไหม
ร้อนร้อน
โอ้ โห เอาเล่าต่อเล่าต่อ แล้วยังไง
ก็พยายามอยู่กับปัจจุบันอะไรที่มันเกิดไปแล้วก็ ปล่อยมันไป ก็ไม่ไม่ไปยึดติดมันอะไร แล้วก็ ปล่อยมาวางมันอยู่กับปัจจุบัน ก็แค่นี้แหละครับ
ทำยังไงถึงอยู่กับปัจจุบันได้
รู้สึกตัว
ทำแบบไหน
ก็ ก็ เอ่อเอานิ้วถูกกันตามที่แม่เคยบอกมา
อ๋อแล้วมันเย็นลงเลยเหรอ
ก็ หายขึ้นนิดหน่อย
อ๋อหาย ถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วทำไงเนี่ยก่อนที่ไม่ได้ฝึกเนี่ย
ก็ ถ้าเป็นเมื่อก่อน ก็ปล่อยมันไปเลยโมโหก็โมโหไปเลย
เหรอ ตีลุง
หืม ไม่ได้ตีก็แค่คิดอยู่ในใจครับ
อ๋อ รู้สึกแปลกใจไหมว่าทำไมเราทนได้เนี่ย
ก็แปลกใจเหมือนกันครับ
เหรอเอาแล้วยังไงต่ออีกเล่าต่อเลยในวันที่สี่ใช่ไหม
ใช่ วันที่ ห้า วันที่ห้า อ๋อ ตอนนั้นยังกินข้าวเช้าอยู่ หลวงตาบอกว่า ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจะไม่ได้กินข้าวเช้า กินแค่มื้อเดียว ก็รู้สึกแบบ อยากกินข้าว แล้วก็วันที่หกก็แบบ กินข้าวมื้อเดียววันแรกก็รู้สึกหิวมากเลย หิวมากๆ ก็ไม่มีอะไรวันที่หกก็ผ่านไป ส่วนวันที่เจ็ดก็ ความคิดมันโผล่มาเยอะมากเลย
เหรอรู้ได้ไง ว่ามันโผล่มาเยอะ
ก็ เดินจงกรมอยู่แล้วมันจู่ๆมันก็โผล่มาอยากเล่นเกมกับเพื่อน
เรื่องอะไรมากที่สุด
เรื่อง เล่นเกม
โอ้ แต่เราออกจากอารมณ์อยากเล่นเกมยังไงแก้ปัญหายังไงเอา
ก็แก้ปัญหาโดยการ ตัดมันทิ้งแล้วก็พยายามอยู่กับปัจจุบันครับ
เดินรู้สึกตัวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช
โอ้
่
ง่วงไหม
ไม่ง่วงมีแต่เมื่อยครับ
อ๋อเห็นเขา ไม่นั่งเลยนะนั่งน้อยมากอืม งดข้าวไปมื้อเช้าไปสามวัน ทุกข์มากไหม
ก็ไม่มากเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอยู่บ้านก็ กินข้าวไม่เป็นเวลากินมื้อสองมื้อหรือเปล่าก็ไม่
เล่นแต่เกม
ใช
โอ่้ นี่ขนาดงดมื้อเดียวนะยังไม่ยุบเลยอยู่อีกสามเดือนจะหุ่นดีสนไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยน่าจะลองสักหน่อยหนึ่งนะต่ออีกอาทิตย์หนึ่งอะรอกฐินเนี่ยค่อยกลับ คุณพ่อก็มาแล้วนี่รอกลับพร้อมกัน ไม่เอาเนาะ
ใช่
เอาสุดท้ายนี่อยากบอกอะไรกับญาติโยมเอา กับพี่พี่ๆเขา อันนี้สิบสามปียังทำได้เนาะยังเห็นความโกรธ
อยากจะบอก
ประโยชน์จากการปฏิบัติเห็นไหมเนี่ย คอร์ส เพิ่งป้ายเขียวอยู่เลยนะแต่แม่อาจจะสอนมาบ้างแล้ว
อยากจะบอกว่า พยายามอยู่กับปัจจุบันรู้สึกตัวให้ได้นะครับ
สา อืม